Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy Birthday นะคะเบออย ขอให้เบออยมีความสุขมากๆเรียนเก่งๆ สวยๆ ขาวๆ รวยๆ ขอให้เบออยเนี่ยเป็นเพื่อนของเขามา 3 ปี ซึ่งเบออยเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดแล้ว เบออยจะเป็นคนเรียนเก่ง คนดี แบบperfect อะแต่ขาวอีกหน่อยนะลูก
เบออย ตั้งใจเรียน ขอให้เรียนเก่งๆ โตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ อยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นผู้พิพากษา
อยากเป็นเปาบุญจิ้น เออ เป็นเปาบุญจิ้นให้ได้นะ ตั้งใจเรียน หนูอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะเบออย ใช่ไหม Happy Birthday นะเบออย
Birthday นะจ๊ะ
3 4ครับ